ไปไหนเนี่ยนะ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน
บิณฑบาตเลยดิ
ไปบิณฑบาตแล้วโหรีบไปไหนล่ะ ไปบิณฑบาตที่ไหนนี่มัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอง ไปไหนเนี่ยนะ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน
บิณฑบาตเลยดิ
ไปบิณฑบาตแล้วโหรีบไปไหนล่ะ จะรีบ ไปบิณฑบาตที่ไหนนี่มัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอง จริงๆ หลวงน้าผมไม่ได้โกหก2 ทุ่มมาเองจะรีบไปไหน เนี่ยแล้วไปเดินตามออกไปข้างนอกแล้วพี่บอส ไปแล้ว จะรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห ไปไหนเนี่ยนะ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน
บิณฑบาตเลยดิ
ไปบิณฑบาตแล้วโหรีบไปไหนล่ะ จะรีบ ไปบิณฑบาตที่ไหนนี่มัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอง จริงๆ หลวงน้าผมไม่ได้โกหก2 ทุ่มมาเองจะรีบไปไหน เนี่ยแล้วไปเดินตามออกไปข้างนอกแล้วพี่บอส ไปแล้ว จะรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห ไปไหนเนี่ยนะ ไปไหนเนี่ย จะไปไหน
บิณฑบาตเลยดิ
ไปบิณฑบาตแล้วโหรีบไปไหนล่ะ จะรีบ ไปบิณฑบาตที่ไหนนี่มัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอง จริงๆ หลวงน้าผมไม่ได้โกหก2 ทุ่มมาเองจะรีบไปไหน เนี่ยแล้วไปเดินตามออกไปข้างนอกแล้วพี่บอส ไปแล้ว จะรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห